สวัสดีค่ะเฟรมวรนันท์นะคะ ก็รับบทเป็นนาเดียนะคะ เป็น transgender นะคะ หรือว่าสาวข้ามเพศ น่ารักสดใส มองโลกในแง่บวกนะคะ
มาเจอสาว
เจอกับปัญหาชีวิตต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการโดนเหยียดเพศ การแบบโดนขัดขวางจากครอบครัวของคนรัก ตามหาความรักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ พีทเขาเป็นคนที่รับรองความรู้สึกของนาเดียตลอด เขาพยายามทำทุกอย่างพูดทุกอย่างทำทุกอย่างจริงๆที่จะแบบอยู่กับคนคนนี้อะไรเงี้ย
ทำไมเสียงหัวเราะหนูถึงใหญ่งั้นน่ะ เสียงเหมือนผู้ชายดัดเสียงเลย เออ คือ
คืออย่างนี้ครับม้า จริงๆแล้วเนี่ย เดียเขาเป็นกระเทยครับ แต่พีทก็รักเดียในแบบที่เดียเป็นเดียแบบนี้นะครับ
มันเป็นอะไรที่แบบ ผู้ชายคนหนึ่งที่จะทำให้สาวข้ามเพศคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่หายากมากๆเลยค่ะ
นางชน พรหมลิขิต
ค่ะ หนูอยากให้เขาเข้าใจในถึงความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าพวกเราแต่ละคนเกิดมามันต่างกันอยู่แล้ว ไม่มีใครอยากจะเป็นกระเทยนะคะ ไม่มีใครอยากจะเป็นเกย์เป็นทอมนะคะ คือธรรมชาติสร้างเรามาเหมือนกันนะ ไม่ใช่สร้างแค่ผู้ชายผู้หญิง เราไม่ได้ต่างอะไรไปจากพวกคุณเลยอะไรแบบเนี้ย อย่าไป อย่าไปบูลลี่กันเลยอ่ะ อย่าไปเหยียดกันเลย ไม่ มันไม่มีใครมีความสุขหรอก
อืม
เฟรมเชื่อว่าคนที่เขาบูลลี่อ่ะ ใจลึกๆเขาอ่ะก็ไม่ได้มีความสุขหรอก แค่เป็นการกระทำที่ พูดออกมาแบบสนุกปาก สนุกแป๊บเดียว แต่พอคนเราอ่ะ ช่วงหนึ่งของชีวิตเดี๋ยวเขาจะคิดได้เองว่า เอ้ย ไม่ได้พูด ไม่น่าพูดกับคนแบบนี้อย่างนี้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เรารู้ว่าเราเป็นอะไร เรารู้ว่าเรามีคุณค่าในตัวเอง แล้วก็เราเกิดมาทำอะไร เกิดมาเพื่ออะไร ค่ะ เรื่องนี้ก็มันก็จะสะท้อนมุมมองในปัญหาสังคมด้วย แล้วก็ ในมุมมองที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นความรักด้านนี้ พวกเรานักแสดงก็เต็มที่กันมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้เปิดใจลองรับชม แล้วก็รอติดตามด้วยนะคะ